อุ้มอะเป็นคนชอบกินซุปแบบนี้มาก แล้วอุ้มไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่าอุ้มจะทำมันได้แล้ววันนี้นะคะทุกคน <laughs> อันนี้อร่อยจริงเหนือความคาดหมายหลังจากที่ที่กินไปใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยแหละฉันจะเป็นแบบหน้าตาของประเทศไทย แล้วฉันจะบอกว่า I'm come from Thailand เย้เอาไปทำให้แม่สามีทานนะคะ แล้วก็อันนี้ถ้าอุ้มชอบอันไหนที่สุดอุ้มชอบอันนี้อุ้มเป็นคนชอบกินเห็ดแล้วก็กินทรัฟเฟิลอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้อุ้มก็ชอบค่ะ อุ้มก็เป็นคนชอบกินฟักทอง ชอบกินฟักทองมากๆเลย สรุปแล้วอุ้มรู้สึกว่าวันนี้อุ้มมา Western Cuisine ค่ะ
เออจริงๆชอบทุกซุปแต่ที่ชอบมากที่สุดคือมะเขือเทศค่ะว้าวคือกินแล้วรู้สึกว้าวแบบรู้สึกแบบได้กลิ่นด้วยแล้วก็รสชาติก็อร่อยค่ะเปรี้ยวเผ็ดชอบค่ะ
พี่ชอบมะเขือเทศเหมือนกันจริงๆปกติเป็นคนไม่กินแต่ว่าเอ้ยอันนี้อร่อยอร่อยจริงๆเออชอบต้มยำแล้วก็เมื่อกี้พอพี่พาบอกว่าเอ้ยมันเปรี้ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็นึกว่ามีมะนาวจริงแล้วมันคือมะเขือเทศก็เลยแบบเออยิ่งประทับใจชอบค่ะ
จริงๆก็ได้รสอันเนี้ยถูกใจสุดต้มยำอาจจะเป็นเพราะไทยๆมั้งก็ได้รสชาติที่เป็นเปรี้ยวนำตัวเองชอบเปรี้ยวเปรี้ยวหอมๆแบบเปรี้ยวมะเขือเทศอะไรเงี้ยด้วยความที่ตัวเองชอบมะเขือเทศอันอื่นก็อร่อยค่ะทัฟเฟิลยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลยได้รู้สึกว่าคุณค่าอาหารกับที่ไปถึงแม่วันเนี้ย ได้แหละมื้อเนี้ยได้แหละ